มารวยซาลอน <laughs> พี่น้อง FC ก็ได้ไปเที่ยวงานธาตุพนมแล้วบ่น้อพี่น้อง อะไรทำไมเป็นสีดำ สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้น้องโตเกียวกาสิมาเริ่มต้นเฮ็ดเกษตรพอเพียงเนาะพี่น้อง ปลูกผักสวนครัวแล้วก็เฮ็ดปลูกต้นไม้พี่น้อง อันดับแรกเฮากะสิมาหมักขี้งัวใส่แกบแล้วก็ใส่ดินเนาะพี่น้องหมักไว้ประมาณ 15 วันหรือว่าประมาณ 1 เดือนหนึ่งเนาะ เฮากะอันนี้ขี้งัวพี่น้องที่เฮาไปซื้อมาตอนนั้นแหละ โอ้ยยกได้บ่เนาะ ขี้งัว โอ้ยมีตั้งออกนะ อันนี้ก็ดินเฮาอันนี้ก็ได้ อันนี้แกบที่เฮาสีข้าวมื้อนั้นแหละพี่น้อง นี่ ส่วนอันนี้นะเครื่องอันเฮ็ดหัวอาหารบ่อ้ายยกลงบ่ได้พี่น้อง มันหนักแฮงเนาะก็เลยเอามานำกันเลย หนุ่มบ่ยกบ่ได้อันนี้นะ อ๋อ <laughs> จนเซ คนกับแกบนี่สิซ้ำกันละ น้ำหนัก อันนี้ก็เป็นดินล้วนเนาะพี่น้อง ดินล้วนซุยนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นบ่มีธาตุอาหารหยังอันนี้นะ ดินที่เพิ่นมาถมให้เฮาตอนนั้นแหละ เฮาก็สิมาผสมธาตุอาหารให้เพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง นั่นก็คือน้ำหมักจุลินทรีย์นี่ แกบจากโฮงสีเฮาพี่น้อง แกบอีกอันนี้กะ โรยน้ำก่อนเนาะมันจะบ่ควันพี่น้องเวลาเราผสม เวลาผสมเพิ่นก็จังบ่ ควันใส่เฮา มักอันนี้แล้วก็ได้ไปอาบน้ำสระผมอีก <laughs> เพราะว่ามันควันเนาะฝุ่นพี่น้องเลย ໄປທາດພະນົມເມື່ອກີ້ນີ້ຫາລືມຄັກລືມແນ່ພີ່ນ້ອງ ລືມຊື້ສະແລນ ສະແລນອັນຜ້າກັນແສງ <laughs> ແຕ່ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ເຮົາຊິໝັກອັນນີ້ໄວ້ກ່ອນ. ເຮົາຊິໃສ່ສະແລນກ່ອນ ເຮົາຈັ່ງລ້ຽງແໜແດງ ແລ້ວກະປູກຜັກເຮົາ ເພາະວ່າແດດມັນແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄ່ອຍໆປະສົມເທື່ອລະໜ້ອຍເນາະ. ນີ້
ຄ້າຍໆກັບຜະສົມປູນ.
ແມ່ນ. ນ້ຳແຄ່ນີ້ໄມ່ພໍ. ເຮົາໝັກໄວ້ອັນໃສ່ຕົ້ນໄມ້ເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກະປູກຜັກປູກຫຍັງ ຜັກສວນຄົວເຮົານັ້ນແຫຼະ. ຕອນນີ້ກໍຜະສົມແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຫົດນ້ຳໝັກຈຸລິນຊີຮຽບຮ້ອຍເນາະ ມີແຕ່ລໍຖ້າຕັກໃສ່ກະສອບບາດນີ້. ຮ້ອນມາກ ເໝືອນຜະສົມປູນເລີຍ. ມື້ນີ້ເນາະ ມີ FC ພີ່ນ້ອງເພິ່ນຝາກຂອງມາໃຫ້ ນີ້ ໄປງານທາດພະນົມມາໄດ້ອັນນີ້ມາຕ້ອນມາລວຍເລີຍພີ່ນ້ອງ ໄດ້ກິບໃຫ້ລວຍ <laughs> ນີ້ ໄດ້ກິບສອງອັນ. ແລ້ວກະມື້ນີ້ມີ FC ເພິ່ນຝາກຂອງມາພີ່ນ້ອງ ຈົນລືມຂ່າວແລ້ວເນາະ ເພິ່ນຝາກມາ ເພິ່ນທັກມາແຕ່ດົນແລ້ວແຫຼະ ຈົນບໍ່ຮູ້ວ່າອັນ FC ຄົນໃດພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກະຊິມາເປີດເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະ ວ່າເພິ່ນຝາກອີ່ຫຍັງເນາະມາໃຫ້ເຮົາ. ເປີດກ່ອງແລ້ວຈັ່ງຕັກມູນງົວໝັກເຮົາໃສ່ກະສອບ. ຈັກຊິເປີດທາງໃດ <laughs> ອະໄລເນາະ. ນ້ຳໜັກປະມານ ກ່ອງນ້ອຍໆ ຈັກກິໂລເນາະພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງກ່ອນ กี่กิโลเนี่ย 1.39 กิโลພີ່ນ້ອງ ໂລປາຍເນາະ.
พี่น้อง FC ก็ได้ไปเที่ยวงานธาตุพนมแล้วบ่น้อ ไผได้ไปแล้วก็ลองคอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องว่าเป็นจั่งใดม่วนบ่ อะไรอะ น้อง อะไรทำไมเป็นสีดำ เอา เอา พี่น้อง เสื้อแขนยาว ยังมีอีก งามเนาะ แพนุ่มๆ เฮาบ่ฮู้ว่า FC คนใดฝากให้เลยพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นฝากให้ไผ แต่ว่าชื่อผู้รับนะเป็นชื่อโตเกียวเนาะ ทางอันขนส่งเพิ่นก็เลยให้น้องโตเกียวไปรับของพี่น้อง ถ้าว่า FC เพิ่นสิให้ไผก็ลองระบุมาทางส่วนตัวเนาะพี่น้อง ทักแชทมาทางไลน์เนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเสื้อนี่ค่ะเป็นเสื้อนุ่งน้อยบ่ คล้ายๆแบบเสื้อผู้ชายเนาะ แบบใหญ่ๆอะนะ หรือว่าให้สาวสุกบ่ หรือว่าให้น้องโตเกียวพี่น้อง มันดนละพี่น้องเอ้ย แบบ FC เพิ่นแชทมาว่าสิฝากของให้น้องโตเกียวว่ะ จนลืมข่าวเนาะ ของหากะฮอด เสื้ออีกแล้วพี่น้อง ได้เสื้อสองโต นี่ กะสิประมาณนี้เลยพี่น้อง
เมื่อยแฮงเว้าบ่ออก
โลกว่าๆ ฮะ
เมื่อยแฮงเว้าบ่ออก
เมื่อยอันผสมอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าอากาศมื้อนี้หั้นอบอ้าว ร้อนเนาะ
แม่น น้องมีตัดอยู่ไส เออ เห็นแล้ว
ข้างล่าง
เดี๋ยวสิลองใส่กิ๊บอันนี้เด้อพี่น้องให้มารวย รวย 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 มารวย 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 พี่น้อง รวยมาดูอะไรเนี่ย เร็วๆ มีตังแกหลบไป รวยมาเร็วๆ เพง เพง ว้าว โซน อย่าหายน้องไหม เบิ้ง โอ้ มารวย สิตัดอัน แต่งกิ่งให้ลูก
เหมือนต้นไม้เลยแต่งกิ่ง
มา มา ปิ่นมา อันขนเพิ่นปกตาเนาะพี่น้อง มารวยนะ เฮาต้องตัดขนทางหน้าให้เพิ่นก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาตัดขนอยู่อันนี้เพิ่น ต้นโตเพิ่นออกให้เพิ่น
ยามร้อน
มา มามา
ถึงเวลาตัดขนแล้ว
รวย เดี๋ยวจะใส่ มีของขวัญให้นะวันนี้น่ะ
ของขวัญจากบ้านเกิดเพิ่นเนาะ
ธาตุพนมบ้านเกิดมารวย มารวยได้มาแต่ธาตุพนมได้พี่น้อง ไปตลาดนัดธาตุพนมแล้วก็ได้เพิ่นมาเลี้ยง เอาสวยๆนะลูกเนาะ สวยๆเนาะ เอาไม่แหว่งเอาไม่แหว่งนะแม่
ไว้วันใด
เอาไม่แหว่งนะ
ไม่ใช่ เอาออกนิดเดียว
<laughs> เอาออกนิดเดียวนะแม่ เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่ง คันอยากได้สวยๆอย่าติงอย่าติง ตัดแล้วแล้วใส่กิ๊บให้เลยสวยๆเลยลูกเอ้ย ขนมันปกตาพี่น้องแนมบ่เห็นแล้วได้นี่ เนาะลูก อ่ะสวยๆใช่ไหม
เวลาเพิ่นขึ้นรถนะขนเพิ่น ไหลมาปกตา
ขนสลวยมากใช่ไหมลูก อย่าติงขวัญมันสิเข้าตา ตรงเดอตัดผมนะพี่น้องสิมาตัดขนให้เพิ่นแต่ว่ามันเพ่ของอันบ่อายเนาะ สิลองเอามาซ่อมเบิ่งไว้ตัดขนให้มันรวย
บอนปากเพิ่นนะ เวลาเพิ่นกินข้าวนะ
นี่ เนาะเวลากินข้าวแล้วมันสิติดมองเนี่ยนะพี่น้อง
อยากแนมกล้อง
อย่าลูกอย่าติ้งอย่าติ้งเดี๋ยวไม่สวยนะ เดี๋ยวไม่สวยนะลูก อยู่นิ่งๆนะ
รวยซาลอน
โตเกียวซาลอน เก่งมาก เก่งมากเลยลูกบติงเลย เบิ้งทางนี้บัดนี้ อยู่นิ่งๆลูกอยู่นิ่งๆอยากสวยต้องอดทนนะ เพราะเราเป็นคนสวยไงลูก นี่บอลปะนี่ลูกเอ้ยอุ้ยบตัดซบดอก ฉันไม่ตัดปากเธอหรอกนะ
ไปบ่ไปหาพี่หนุ่ม
หืม เสื้อที่เพิ่นผากมามันเป็นแพรแบบหนักๆนี่คือเสื้อผู้ชายนี่พี่น้อง
อืม ค่ำมาก็มีลมหน่อยหนึ่ง เย็นๆ
ใส่งามหรือยัง มาเบิ่ง
กิ๊บเพิ่นก็
สิได้ตัดขนให้เพิ่นแล้วนี่
เป็นตาตลก
เบิ่งปินมาทางนี้ลูก
รวย รวย
ปิ่นหากองดูลูก มาติดกิ๊บบาทนี่ นี่มีของขวัญมาให้ จากบ้านเกิดมารวย ใจเย็นๆนะลูก เออ
เอาหันมาบัดนี้
เราต้องเอาสติกเกอร์มาทางหน้านี้ สลวยมากลูก สวยมาก ให้ FC เบิ่งดูลูก ได้ของขวัญมาแต่บ้านเกิดนะหึของฝากจากบ้านเกิดลุกขึ้น ลุกขึ้นให้ FC เบิ่งดูบัดนี้ สวยมาก น้องมารวย เอามารวยคนสลวย
มารวยซาลอน
มันคือบุอยากอยู่ลุงเนาะมึง เรียบร้อยเหยียงปกตาบลูก
รวย จะอยู่ได้จากมือเด้
เดี๋ยวก็ออก
แม่
มันบ่แน่น เฮาสิมาตักอันนี้ใส่กระสอบก่อนบัดนี้พี่น้อง
ไปบ่เป็นเลย
เอาออกบ่ลูกโอ้เพิ่นบ่ลืมพี่น้อง ปอกคอนะเคยซื้อมาให้มารวยได้แล้วเพิ่นตื่นเช้ามาแล้วหายปอกคอน่ะบ่เห็นเลย แบบเพิ่นกัดออกแบบเพิ่นบ่ลืมอะนะ ตักใส่กระสอบก่อน
ได้อยู่สองสอบ
กว่าแล้ว กองมันคือดินมันลางกันเลย ก่อนไม้มาแล้วไปใส่ได้เครื่องเลย โอ้ยไก่ตก
โซลาร์เซลล์เปิดแล้ว เพิ่นสิมีเวลาของเพิ่นเนาะพี่น้อง
กลางคืนหมาเพิ่นมานอนอยู่หวังไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยพี่น้องมันแจ้ง
18 นาฬิกา
มันเย็นเนาะ
อามาบอกลูกค้า
ซอยกันพี่น้องจังแล้วไว เรียบร้อยเนาะพี่น้องเพื่อสิตักใส่กระสอบเต็มเนาะได้3กระสอบพี่น้องเลยนี่เอาอันนี้ปิดไว้ ประมาณนี้เลย จังใดก็ขอบคุณเนาะพี่น้องที่เพิ่นฝากของมาให้บ่ว่าเพิ่นสิฝากให้ไผก็ตามเนาะพี่น้องเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์เนาะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดี บ๊ายบาย